สวัสดีค่ะ
แวะ
วันนี้ เราจะมา ทำตำทะเลรวมนะคะ ยั่วๆนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
ใจด้วย
อาฟ้าเดี๋ยวโดน
อร่อยอร่อยนะคะ วันนี้ฝีมือลูกสะใภ้ค่ะ อร่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ เตรียมขนมจีนหรือผัดเส้นมารอเลยนะคะ อร่อย สุดยอดเลยนะคะตำทะเลค่ะ
ขอไปกิน
มีกุ้ง มีหอย
ขอกินสักตัวหนึ่งได้ไหม
มีหอยนางรมนะคะแล้วก็ปูอัดค่ะ
ขอกินสักตัวหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวดิ
ค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดถูกใจ
Go
กดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะคะ ช่องน้องเกอร์หรรษาพากินค่ะ กำลังตักราดนะคะ
ตักแล้วนะคะ
ว้าย น้ำซึม
ให้มีน้ำไหลด้วย
ตักราดนะคะอร่อยอร่อยนะคะ
น้ำมัน
อร่อยอร่อย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว อร่อยนะคะ เดี๋ยวได้ไหมถ่ายนี่ก่อน
สักตัวหนึ่งไหม
ใส่
หนูจะเข้าไหลอะของน้องอยู่แล้ว
กินได้ปะ